สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ก็ยังอยู่กับของชดใช้กรรมพรีเมียมกันอยู่ดีนะครับ ก็จะเป็น deck นารุคามิ V อ่ะไม่ V นารุคามิพรีเมียมที่พูดได้ไม่เต็มปากว่าพรีเมียมนะ เพราะว่าแทบจะไม่มีของพรีเมียมเลยนะฮะ ของ V แทบจะล้วนๆเลยก็ อ่า คุณพ่อมีเล่นเล่นลงคลิปในช่องของน้องน้องคุณใบไฟเตอร์นะครับ ก็ ลองไปย้อนดูใน community นะคุณพ่อโพสต์ไว้อยู่นะฮะ ก็เล่น deck นี้เลยโครงนี้เลยอ่ะ ไปลองดูได้นะว่ามันสนุกขนาดไหนนะฮะ กับ อ่านารุคามิเนาะก็ใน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 คลิปนั้นก็จะเป็นอาจจะเป็น toxic player หน่อยนะ เพราะว่าสนิทกันนะฮะ เล่นกันแบบเออสนุกสนุกนะครับ แย่กันนะ มาพรีเมียมเนาะแต่ว่าก็นั่นแหละ ถึงแม้จะไม่ได้พรีเมียมขนาดนั้นก็ต้อง เริ่มเร็วนะเพราะว่านานแน่ ตัวเริ่มนะฮะ ใช้เป็นตัวเริ่ม V ก็เหมือนกันกับ หลายๆ clan ที่เอาจริงๆนะรุคามิตัวเริ่มตัวเริ่ม G ที่เก่งๆมีหลายตัว เปิดห้าสามแน่ๆแล้วหนึ่งตัว แล้วก็อีกหนึ่งตัวที่เก่งคือไอ ตัวที่จับมันนอนแล้วเอาหลุมหนึ่งใบบายๆอ่ะ หรือถ้าไม่ถ้าไม่มีหลุมก็ได้ไงแดมอ่ะอันนั้นอ่ะก็เก่งแต่ แต่นะฮะ แต่ตอนนี้เรามี stride ใหม่แล้ว ตัวนั้นอ่ะแทบจะไม่ได้ใช้แล้ว ใช้เป็นตัวเริ่ม V เพราะไม่ได้จั่ว แล้วก็ได้ Quick Shield มีผลง่ายๆ ได้จั่วได้ Quick Shield Vanguard ตัวหลักนะฮะ ก็อย่างที่เห็นเมื่อกี้เนาะ ก็จะเป็น Dragonic Vanquisher นะฮะ ใส่ไว้สี่ใบเหมือนเดิม ก็เป็นเกรดสามมี Accel ยืนหนึ่งหมื่นสองพัน Continue Vanguard ใน turn เล่า ถ้ามีการ์ดเข้า ถ้ามีการ์ดเข้า bind zone ใน turn นี้สามใบหรือมากกว่า แถวหน้าทั้งหมดจะบวกหมื่นนะครับ เป็น continue หมายความว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีที่มันเห็น เห็นการ์ดเข้า bind ครบสามใบเมื่อไหร่ปุ๊บ skill เกิดทันทีแล้วจบจนจบ turn ตัวที่โดดลงมาทีหลังก็จะได้บวกหมื่นด้วย เพราะว่าบวกบวกตลอดกาลตลอดชาติจนจบ turn นะฮะ อีก skill หนึ่ง Active Vanguard once per turn Counter Blast หนึ่ง เราเลือกแถวหน้าจะของเราหรือของคู่แข่งก็ได้หนึ่งตัวไปบาย ถ้าใน soul มีเกรดสามอยู่ใน soul เราและคู่แข่งเอามือหนึ่งใบคนละใบไปบายด้วย ก็เท่ากับว่า skill ล่างอ่ะจะทำให้ครบสามใบได้ง่ายๆ ตั้งแต่ถ้ามันมีเกรดสามใน soul ก็ทำให้ครบสามใบได้เลยนั่นเองก็ แต่เล่นกับ stride ใหม่คือยังไงก็ครบบอกเลยยังไงก็ครบนะ ใส่สี่นะ ตัวเพิ่ม wave ให้ Vanquisher นะครับ ก็ใส่จนกว่ามันจะโดน restrict อ่ะ อ่าแจ็คกี้ช็อตดากูนนะฮะหนึ่งหมื่นสองพันเมกเซล auto van rear เมื่อมันโจมตีบายมือเราหนึ่งใบ แล้วก็บายแล้วก็เราเราเลือก rear บายคู่เอ้ยบาย rear คู่แข่งแถวหน้าหนึ่งใบ อ่า แล้วก็ถ้าคู่แข่งไม่มีแถวไม่มี rear guard อยู่ในแถวหน้าได้จั่วหนึ่ง อีก skill หนึ่งเมื่อจบการต่อสู้อยู่นี้โจมตี ถ้า Vanguard เราเป็น Dragonic Vanquisher อามันยัสโซจั่ว ก็เป็นตัวเพิ่ม wave เป็นตัวยิง เป็นตัวจั่วนะฮะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ใบเก่าหนึ่งในสองใบที่ใส่ <laughs> ใส่เป็น Dragonic Descendant Sigma ไว้แค่ใบเดียวนะเอาจริงๆคือจะไม่ใส่ก็ได้นะ ไม่ใส่เนี่ยจะไปใส่ใคร ไปใส่ อ่า เจ้าหมอนี่ กอเลตบัตเตอร์แทน ถ้าไม่ใส่นี่หรือไม่มีไปใส่กอเลตบัสเตอร์นะครับหนึ่งใบ เนี่ยคือสามารถใส่อะไรใส่อะไรของของ V ในนี้ได้เลย เพื่อที่จะ บอกจะเล่น V เลยครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนสองใบให้ครับ <laughs> ก็ใส่เป็น Descendant นะครับ skill stride ไม่ได้ใช้ช่างมันนะครับ ใช้ skill ล่าง auto rear guard มันมา turn G break หนึ่ง counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งเมื่อมันโจมตีไม่ hit counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่ง ลุก เพิ่ม wave หนึ่ง wave ง่ายๆ ใส่เกรดสามไว้อยู่เก้าใบนะฮะ เกรดสองใบแรกก็จะเป็นตัวเพิ่ม wave ประจำประจำนารุคามิเนาะอ่าซาทูล่านะฮะแปดพัน shield ห้าพัน auto rear guard เมื่อมันโจมตี hit van soul blast หนึ่งจั่วหนึ่งเลือก rear guard คู่แข่งหนึ่งใบไปบาย แถวหน้า อีก skill หนึ่งเมื่อมันถูก bind จากเธออ่าเมื่อมันถูก bind ใน turn เรา call มันลงช่อง rear แล้วบวกพลังให้หนึ่งหมื่นด้วย โคตรเก่ง เก่งจัดๆนะฮะ ตัวที่ทำให้ deck มันเก่งขึ้นอีกก็จะเป็นเจ้านี่ โจโอนะฮะ เอามาเพิ่ม wave เนาะแปดพันเอ้ยเก้าพัน shield ห้าพัน auto van rear เมื่อลงสนาม blast หนึ่งเลือก rear guard แถวหน้าคู่แข่งหนึ่งใบไปบาย แล้วก็สามารถลาก rear guard จากคู่ rear guard ในแถวหลังในแถวนั้นตั้งเดียวกับมันอ่ะ มันบอกว่า อ่า skill หนูว่าเมื่อลง blast หนึ่งเลือกแถวจะเลือกแถวนี้หรือแถวนี้ก็ได้หนึ่งใบไปบาย และสามารถลาก unit จากแถวหลังของแถวที่เราเลือกขึ้นมาได้ จะลากหรือไม่ลากก็ได้ อีก skill หนึ่งเมื่อ Vanguard โจมตีเมื่อจบการต่อสู้ที่ Vanguard เราโจมตีนะฮะ ถ้า rear guard ไม่มีถ้าคู่แข่งไม่มี rear guard แถวหน้า blast หนึ่งลุกตัวมัน ไอ้นี่เป็น promo ถ้าไม่มีไปใส่ไอ้ตัวส้มได้ ตัวส้มในกล่อง Vanquisher นะครับ ก็ skill คล้ายๆกัน แต่ไอเนี่ยมันดีกว่าตรงที่มันได้ยิงไง อ่า Dragon Dancer บันก้านะครับ เมื่อจบการต่อสู้ที่โจมตี ถ้า Vanguard เราเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า soul blast หนึ่งใบมือหนึ่งใบจั่วหนึ่งคู่แข่งเลือก rear guard ในแถวหลังตัวเองหนึ่งใบ bind นะฮะ ก็ skill เหมือนกับไอตัวส้ม แต่ว่ามันได้ได้บายแถวหลังหนึ่งตัวนั่นแหละ ก็ไม่มีตัวนี้ใส่ตัวส้มได้ แต่ว่าถ้าแนะนำว่าให้หาหาน้องคนนี้ติดไว้สี่ใบนะครับ ใช้อนาคตเนาะใส่ฟินิกไว้สี่ใบเต็มนะครับ ก็ deck มันสามารถชุบง่ายๆ แบบโคตรง่าย คือมันบายง่ายมากอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นฟินิกมันใช้ง่ายเนาะก็ Rising Phoenix แปดพัน shield หมื่น auto ใน drop zone เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกเขาถูกส่งเข้า bind zone ใน turn เรา โดดมันจากลงโดดมันจากหลุมลงช่อง rear แล้วบวกพลัง สามพัน ด้วย ใส่เปิดห้าหาสามไว้สี่ใบนะครับ เอาไว้แก้กรรมนะเผื่อของไม่ขึ้นหรือหาซิกมาขึ้นมือก็ได้ ก็เมื่อเขาช่อง van ช่อง rear จากมือ เปิด deck เปิด deck ห้าใบเก็บสามหนึ่งใบขึ้นมือ ถ้าหยิบขึ้นมือหนึ่งใบทิ้งมือหนึ่งใบด้วย ที่เหลือก็กองสับ อีก skill หนึ่ง auto rear guard ถ้าใน turn นี้มีการเข้า bind zone ถ้าใน turn เรามีการ์ดคู่แข่งเข้า bind zone ใช่ไหมไม่การ์ดใครก็ได้ถูกเข้า bind zone บวกพลังห้าพันเนาะใช้ง่าย ตัวเพิ่ม wave เหมือนซาทูล่านะครับ ก็จะใส่บาจันไว้สามใบแปดพันชูหมื่น auto เมื่อการ์ดที่ถูก bind จากมือ call ลงช่อง rear อีก skill หนึ่งเมื่อถูกเมื่อลงเมื่อลงช่อง auto rear guard เมื่อลงช่อง rear ถ้าเคยมีถ้าใน turn นี้เคยมีการ์ดของใครก็ได้เข้า bind zone soul charge หนึ่งแล้วก็ตัวช่วยหงาย dam มาสักสองใบนะเผื่อได้ใช้เนาะก็ใส่ไฟแห่งความหวังเอเลนาอ่าแปดพันชูหมื่น auto rear guard เมื่อ turn เมื่อ rear guard คู่แข่งถูกถูกส่งเข้า bind zone ใน turn เรา ถ้าถ้า damage zone เราไม่มีการ์ดหงายหน้าเลย soul blast หงาย dam หนึ่งเนาะอืม trigger ใส่เป็นดอ พี จี สี่ใบนะฮะ แล้วก็ติดติดดอธรรมดาไว้หนึ่งใบทำไมเผื่อในบางกรณีที่เราจำเป็นต้อง call rear หนึ่งตัวเพื่อที่จะให้ Vanquisher retire อ่าเอาไปบาย จะได้เกิด skill หรือซิกมาทิ้งมือก็ทิ้งเป็นไอ้นี่ก็ได้ง่ายๆเนาะใส่คริทิ้ง stride ไว้เต็มสี่ใบเลยนะฮะ เพราะว่าสำคัญมากๆ แล้วก็ deck นี้สามารถใส่คริยัสโซบวกหมื่นได้ เพราะว่าแถวเพราะว่าแถวหน้ามันบวกหมื่นไง คุณสามารถเอาเนี่ยลงช่อง Accel ถ้ามี Accel สองข้างใช่ไหมเอาลง Accel ข้างหนึ่งจะตีไปที่หมื่นเก้าหมื่นเก้า van ตีปุ๊บยัด แล้วก็อาจจะเอาแจ็คกี้ช็อตมาโดดลงตรงนี้แทน ตรงนี้จะได้ไม่ต้องเสีย อาจจะเป็นโจโออยู่ อาจจะได้ไม่ต้องเสียดายเนาะใส่สี่นะฮะ แล้วก็ heal trigger ก็เหมือนเดิมพ่อติด heal soul charge หงาย dam ไว้หนึ่งใบนะครับ หาได้ใน my turn นะของนารุคามิ จะใส่เป็น heal V สี่ใบเลยก็ได้แล้วแต่ชอบนะฮะ โอเค G Zone G Zone จัดง่ายมาก ใส่ตัวใหม่สี่ใบเลย เป็นทั้ง stride หนึ่ง stride สอง stride สาม stride สี่นะครับสี่ stride รวดๆนะฮะ เป็นมังกรราชันพิชิตสวรรค์สติมเบิร์ดดากอน active Vanguard soul blast หงาย G หนึ่งใบ เอามันกลับ G Zone กด skill ปุ๊บแล้วมันจะเด้งกลับ G Zone เลยนะ โดยที่ยังไม่ได้ตีนะฮะ คู่แข่งเลือก rear guard สี่ใบแล้วก็หลุมสี่ใบไปบาย ต่อจำนวนการ์ดใน bind zone ทุกๆสี่ใบ เราจะได้จั่วหนึ่งแล้วคู่แข่งทิ้งมืออีกหนึ่งเอาเอามือหนึ่งใบไปบายด้วย ก็ถ้าเรามีถ้าสมมติกด skill ปุ๊บแล้วเขาสามารถรวมกันได้ห้าใบครับ เอาไปบายห้าใบ ได้ rear สองใบแล้วก็ได้หลุมมาอีกสามใบห้าใบ ใน bind zone มีห้าใบเราจะได้จั่วหนึ่งคู่แข่งเอามืออีกหนึ่งใบไปบายเท่ากับว่าตอนนี้จะมี bind zone หกใบแล้ว turn ต่อไปปุ๊บคุณกดอีกคราวนี้มันกลางเกมอาจจะได้ rear สามแล้วก็หลุมเอ้ย rear สี่หลุมสี่เลยก็ได้ อ่า rear สี่หลุมสี่ปุ๊บมันจะเป็นแปดแปดบวกอีกหกอ่ะเราจะได้จั่วสามคู่แข่งทิ้งมือ เอามือไปบายอีกสามใบโคตรดีนะแบบเก่งมากๆและควนควิกเชอร์จะ skill เกิดก็คือเราก็จะเสียหนึ่ง drive นั่นแหละแต่ว่าแลกกับแถวหน้าเราจะได้บวกหมื่นแล้วคู่แข่งทิ้งมือหนึ่งถึงสองใบอ่ะ คุ้ม คือคุ้มมากๆ V S ศูนย์ หนึ่ง ใส่ไว้ใบเดียวนะครับคุณพ่อไม่เห็นความเก่งของมันเท่าไหร่ก็เลยติดไว้ใบเดียวเนาะ Vanguard Once per turn อัศเนียข้าง X นะฮะ หงาย G หนึ่งใบแล้วก็ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบเราเลือก rear guard คู่แข่งตาม G หงายของเรา retire แล้วก็ bind แล้วก็ unit ทั้งหมดของเราจะได้รับบวกพลัง หนึ่งพัน ตามการ์ดใน bind zone คู่แข่งทะลุหนึ่งใบ ถ้ามี bind zone เจ็ดใบหรือมากกว่าบวก drive ถ้ามีสิบใบหรือมากกว่าบวก cri ก็ มันต้องเล่นแบบปิดเลยอะในกรณีที่แบบมี มีใบเยอะก็อาจจะเล่นหลัง G เบรกแปดหรือ อาจจะเล่นช่วงก่อน G เบรกแปดอาจจะช่วง G เบรกหก เจ็ดพวกเนี้ยไม่งั้นไม่คุ้มนะฮะ แล้วก็นารุคามิยังไงก็ต้องติด G เบรกแปดไว้หนึ่งใบนะครับเผื่อได้ใช้ ถึงแม้ในนี้จะไม่ได้ใช้ก็ตาม ก็ G เบรกแปดเมื่อเข้าช่อง van retire rear ทั้งหมดคู่แข่งแล้วเอาไปบายนะฮะแล้วก็ bind drop ทั้งหมดของคู่แข่ง แล้วก็ unit นี้ได้รับพลังแถวหน้าได้รับได้รับ skill อ่าต่อจำนวนการ์ดใน bind zone ทั้งหมดแถวหน้าเราจะบวกพลังให้ อืม อ่า unit ทั้งหมดของเราจะบวกพลัง สองพัน ต่อการ์ดใน bind zone ของทุกคนนะฮะก็ยิ่งบายเยอะยิ่งเก่งแต่ก็ตัวนี้เปอร์เซ็นต์ใช้น้อย ติด Voltage ไว้สองใบนะครับเผื่อได้ใช้เนาะ Active Vanguard once per turn หงายตัวมันเองได้ skill นะฮะ อ่าเมื่อมันโจมตีฮิตคู่แข่งเลือกการ์ดสองใบใน drop ไป bind แล้วก็ G เบรกสามแถวหน้าจะบวกพลัง สามพัน ต่อการ์ดในบายหนึ่งใบก็เอามาเผื่อ เผื่อการ์ดในบายเยอะตั้งแต่ต้นเกมสามารถบายได้เยอะตั้งแต่ต้นเกม stride สอง stride สามอย่างเงี้ยอะ stride สามมีการ์ดบายสักยี่สิบใบอย่างเงี้ยเออไอเนี่ยก็คุ้มแถวหน้าบวก ยี่สิบใบบวก หกหมื่นอะแถวหน้าบวกหกหมื่นไม่คุ้มตรงไหน แล้วก็ลักไก่นะฮะในกรณีที่แบบคู่แข่งเล่น deck ที่บอร์ดหายหมดอย่าง เพลมูนหรืออย่างแกนบูหรืออย่างสไปที่อาจจะบอร์ดหายหมดเมื่อไหร่เพื่อ เผลอทำบอร์ดหายหมดเมื่อไหร่ก็ตามหรือ หรือชาโดอะไรก็ตาม ก็กดไอ้นี่นะฮะ VMAX Auto Vanguard จี เบ สามสนีข้างห้า counter blast สองเมื่อจบการต่อสู้ยิงโจมตี Vanguard ถ้าแข่งไม่มีไม่มีไม่มี rear guard อยู่ในสนาม counter blast สอง ยิงหนึ่ง dam ยิงจากห้าไปหกได้เหมือนในการ์ตูน อีก skill นึง continue Vanguard หาก unit นี้โจมตี Vanguard ต่อจำนวนกะ Vanquisher ที่หงายหน้าอยู่ใน G zone หนึ่งใบ เลือกช่อง rear หนึ่งใบแล้วก็มันจะตีตีพร้อม van ก็มี Vanquish หงายอยู่ใน G สองใบ ตอนไอ้นี่ตีก็จะมีสองตัวก็จะจิ้มหนึ่งตัวสองตัวก็จะตี van กับตี rear อีกสองตัวพร้อมกัน ก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอก ติดพระพรหมไว้หนึ่งใบนะฮะเมื่อช่อง guardian เอาการ์ดสองใบจากในหลุมเราไปบายแล้วก็บวกพลังหมื่น ติดมังกรยิงไว้สองใบนะฮะนุวักดากอนอัศนีข้างสามบวกพลังหมื่นแล้วก็เมื่อลูก retire จากช่อง guardian ต่อตัวนนการ์ดได้ใบสนุนทุกสี่ใบเลือกการ์ดแถวหน้าคู่แข่งที่นอนอยู่หนึ่งใบ retire ก็นั่นแหละ อืม retire ไม่ใช่ bind นะ retire เฉยๆ แล้วก็ใส่จีไงจีสองใบนะฮะเมื่อเข้าช่อง guardian ไงจีหนึ่งใบ คู่แข่งเลือก retire rear guard หนึ่งใบแล้วก็บาย แล้วก็ถ้าเรามี rear แล้วกับคู่แข่งคู่แข่งเลือกอีกหนึ่งใบไปไป retire ด้วย ใบแรก retire bind ใบที่สอง retire เฉยๆแต่ต้องมี rear นะกับคู่แข่งนะ ก็ใส่เท่านี้ วิธีเล่นคือ Vanquisher V แบบเด๊ะๆเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย Vanquisher V ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเพิ่ม G Zone นะฮะก็ ก็ขึ้น ride ธรรมดาเนาะ ride ride perfect ก็พวกเนี้ย perfect ride ไป ขึ้นสองก็อ่ะ โอโจบัตหนึ่งยิง แล้วก็ขึ้นสามเป็น Vanquisher นะฮะแค่เนี้ย ต้นเกมไม่มีอะไรเลยต้นเกมเล่นเป็น Vanquisher ล้วนเลย แล้วก็ Imaginary Gift Accel นะครับ ทิ้งมือ stride ครับ stride เป็นสตันเบิร์ด skill สตันเบิร์ดครับ soul blast หนึ่งใบ หงาย G หนึ่งใบ ตอนนี้อาจจะหงายเป็นวอเทสก็ได้ เอามันกับ G ครับ ขอหลุมสี่ rear สี่ไปบายต่อจำนวนการ์ดในใบทุกๆสี่ใบผมได้จั่วหนึ่งคู่แข่งเอามือหนึ่งใบไปบายเพิ่มนะฮะก็ได้จั่วอีกหนึ่งใบอ่ะสมมติมีสี่ใบพอดีก็ได้จั่วอีกหนึ่งใบ เท่านี้ Vanquisher จะ skill ติดเพราะว่าเมื่อกี้บอกว่าสี่ใบใช่ไหมก็เท่ากับว่าแถวหน้าจะบวกหมื่น แค่นี้คุณก็ไป call ให้มันครบ ก็คู่แข่งเหลี่ยมเอาหลังเอาหลังไปบายคุณก็อาจจะมีโอโจคุณเอาโอโจลงบัตหนึ่ง retire อ่ะบัตหนึ่งใบ เพื่อให้แถวหน้าเขาโล่ง แล้วก็จะมีอาจจะเพิ่ม wave อาจจะมีพวกแจ็คกี้ช็อตอย่างเงี้ยเพิ่ม wave มา deck นี้ดีตรงที่อาจจะไม่ต้องมีแถวหลังมันก็จะตีแรงอยู่ดีนะฮะก็ อีกท่านึงอาจจะเป็นนกเผื่อเล่นสตะเผื่อเล่น turn หน้า เพราะว่าอะไรก็ตีเข้า ไม่ต้องมีอะไรอะไรยังไงก็ตีเข้านกตี บวกหมื่น สิบแปด อ่ะโอโจตีต่อก็ได้ deck นี้ไม่ได้ใส่ front เขาไม่รู้นี่ เป็นสิบสี่บวกอีกหนึ่งหมื่นเป็นยี่สิบสี่ อันนี้จะตีต่อไหมแล้วแต่ อาจจะตีต่อเลยก็ได้ตีเอามือหนึ่งใบไปบาย แล้วยิงจั่ว บายเป็นซาทูล่าโดดลงมาบวกหมื่น อ่ะอันนี้รอรับ trig แล้วก็ van วิ่งยี่สิบสองเช็คสองได อ่ะ อ่ะเข้าโซจั่วด้วยลืม อ่ะเช็คสองได บัตถ้าเขาไม่ตก trigger กับบัตหนึ่งลุก แล้วก็ตีต่อแล้วก็ตีต่อ แค่นี้เล่นเหมือนกับนารุวีอ่ะ แต่เพิ่มเพิ่มสตันเบิร์ดมาแค่นั้นเอง แล้วก็ที่เหลือก็อาจจะเล่นมี มีซิกมามีซิกมาไม่มีซิกมาอาจจะลงซิกมาซิกมาตีสองสองหนึ่งยังไงก็เข้า ถ้าขึ้นเส้นห้าซิกมายังไงก็เก่ง แล้วถ้ามีอย่างเงี้ยไอเนี่ยสองตัวยังไงก็โดนไปหก wave เจ็ด wave แบบกาดไม่ได้เพราะไอแบบปล่อยไม่ได้เพราะขึ้นเส้นห้านะฮะ ก็ นั่นแหละนะครับนารุค่อนข้างเร็วนะเพราะว่า เอาจริงๆมันคือ deck V ที่ใส่ G Zone เลย นั่นเองก็จะ เร็วหน่อยอะไรหน่อยนะฮะจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยเนาะ โอเคก็เป็นอีกเรื่องนึงที่หาของค่อนข้างง่ายของเก่าน้อยอาจจะหาแค่ ใบอื่นอะที่เบรกแปดก็ไม่จำเป็นขนาดนั้นอาจจะหาแค่ G การ์ดที่สำคัญจริงๆคือ G ไง G กับ G ยิงแล้วก็พระพรหมสักใบหนึ่งเหมือนกับของพ่อห้าใบพอแล้ว แล้วก็ไอเนี้ยสี่ แค่นี้พอเลย นะครับก็ไปลองจัดลองเล่นดูเก่งเก่งมาก และสนุกมากๆด้วย นั่นเองนะครับถ้างงตรงไหนคอมเมนต์ข้างล่างเดี๋ยวคุณพ่อตามไปตอบให้นะครับวันนี้คุณพ่อไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ